รถไฟฟ้า บี ที เอส ระบบขนส่งสาธารณะยอดนิยมของคนเมือง ที่ปัจจุบันมีผู้ใช้บริการมากกว่า เจ็ดแสน คนต่อวัน อยู่ในกำกับดูแลของภาครัฐ แต่บริหารงานโดยภาคเอกชน ในปีนี้ครบกำหนดการปรับราคาค่าโดยสารแล้ว
ผมไม่ดูให้
ส่งผลให้ราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส อาจปรับตัวสูงขึ้นร้อยละหกจากราคาในปัจจุบัน ซึ่งปรับเพิ่มขึ้นมาแล้ว สอง ครั้งในช่วง แปด ปีที่ผ่านมา การปรับราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส เป็นไปตามสัญญาสัมปทานระหว่างหน่วยงานภาครัฐ คือกรุงเทพมหานคร และบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ บี ที เอส ซึ่งกลไกการปรับราคานั้นสามารถทำได้ทุก สิบแปด เดือนตลอดระยะเวลาสัมปทาน โดยต้องแจ้งล่วงหน้าให้กรุงเทพมหานครและประชาชนรับทราบภายใน สามสิบ วัน หากมีการปรับราคาค่าโดยสารจริง ประชาชนอาจต้องจ่ายค่าโดยสารมากสุดถึง หกสิบ บาทต่อเที่ยว อาจส่งผลกระทบต่อรายจ่ายของประชาชน ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ใช้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอส ในการเดินทาง ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี แสดงความห่วงใยโดยมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย หารือร่วมกับกรุงเทพมหานคร เพื่อเจรจากับ บี ที เอส ในการชะลอขึ้นค่าโดยสาร
เพราะว่าการที่ราคายังคงเดิมอยู่อะค่ะก็คือจะทำให้ประชาชนเนี่ยมีโอกาสได้ใช้รถไฟฟ้าได้เหมือนมากขึ้นประชาชนทั่วไปก็คือมีโอกาสได้ใช้ค่ะถ้าเราปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นไปอะค่ะคนที่เขาทำงานที่รายได้ไม่เยอะอะค่ะเขาก็จะเหมือนจะรายได้ไม่พออย่างเช่นแบบรถรถไฟฟ้าค่ะบางทีเขาไปทำงานบางทีก็สี่สิบห้าสิบก็เท่ากับข้าวจานหนึ่งเลยอะค่ะบางคนเขาก็เขาก็ถ้าสมมติปรับเพิ่มอีกเขาก็อาจจะตัดสินใจที่จะไม่ใช้อย่างก็ได้อะค่ะ
ก็ก็ใช้เส้นทางพวกนี้ประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าขึ้นราคามาปุ๊บมันก็ เราก็ต้องใช้แต่ว่ามันก็ค่าใช้จ่ายเราก็เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นราคานี้ไปตลอดเลยก็น่าจะโอเคนะครับหรือไม่ก็ต่ำลงกว่านี้ก็ได้นะฮะ <laughs> คิดว่าน่าจะดีต่อหลายๆฝ่ายอะครับผมถือว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่โอเคอะครับถ้าอยู่ในราคานี้อะครับผมอ่าฮะ
กระแสข่าวการปรับราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส ในครั้งนี้ ยังคงไม่มีการดำเนินการใดๆจากทางภาคเอกชน แม้ว่าตามเงื่อนไขจะสามารถทำได้ตามกำหนดสัญญาทุก สิบแปด เดือน แต่การปรับราคาค่าโดยสารต้องพิจารณาในหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยด้านเศรษฐกิจ เรื่องอัตราเงินเฟ้อและค่าครองชีพ รวมไปถึงการพิจารณาต้นทุนค่าใช้จ่ายของภาคเอกชนเอง และที่สำคัญคือการพิจารณาผลกระทบกับผู้ใช้บริการหรือประชาชนโดยตรงหากปรับราคาแล้วมีผู้โดยสารลดลง ก็อาจไม่มีใครได้ประโยชน์จากเรื่องนี้